สวัสดีครับ กลับมาพบกับครูแว่นTechnofarmกันอีกแล้วนะครับ ใน EP นี้ EP เท่าไหร่แล้ววะ ไม่รู้ มา เราจะมาพูดกันเรื่องพื้นที่ดีกว่านะครับ ในเมื่อเราพูดเรื่องเกี่ยวกับดิน เกี่ยวกับน้ำ เกี่ยวกับสถานที่ในการทำงาน ก็มีศัพท์อีกศัพท์หนึ่งนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็คงรู้แล้ว หรือใครใครอยากจะเข้ามาฟังเพิ่มก็เรียนเชิญนะครับ คำว่าพื้นที่นะครับ อภิธานศัพท์ก่อน ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า area ในพื้นที่ พื้นที่ พื้นผิว พื้นที่ เนื้อที่ แถบบริเวณ แถวละแวกถิ่น อาณาบริเวณ ก็คือคำแปลของคำว่า area นั่นแหละนะครับ ทีนี้ไอ้พื้นที่เนี่ย ถ้ามองกันตามหลักของคณิตศาสตร์ มันคืออะไร มันคือกว้างคูณยาวใช่ไหม เอาด้านกว้างคูณด้านยาว แล้วก็เอาหน่วยของแต่ละด้านที่เป็นหน่วยเดียวกันมา cross กัน ก็จะได้เป็นพื้นที่ เช่น พื้นที่1ไร่ พื้นที่1ตารางวา พื้นที่1ตารางเมตร นี่คือหลักที่เราใช้ในสเกลที่เราใช้ของเกี่ยวกับพวกพื้นที่แผ่นดินนะ ไม่ใช่แบบตารางมิลลิเมตร อันนั้นจะเป็นงานพวกโลหะ วิทยางานเล็กๆนะครับ หรือเป็นไมโครอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นงานอิเล็กทรอนิกส์ที่เล็กมากนะครับ พื้นที่เขาจะคุยกันแค่3คำคือ ไม่ไร่ก็งาน ไม่งานก็ตารางวา ไม่วาก็เมตร อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้หลายๆคนก็อาจจะไม่รู้ เอ๊ะ ทำไมเขาต้องใช้ถึง 3-4 หน่วยในการอธิบายพื้นที่นะครับ พื้นที่ที่เป็นไร่เนี่ย คือเลือกไอ้คือที่เป็นสวนเป็นไร่นานะครับ ถ้าเป็นที่ตามต่างจังหวัด ขึ้นภูเขาไปหรืออะไรที่ต่างจังหวัด เขาจะขายกันเป็นไร่ สังเกตนะ เอากี่ไร่ไอ้หนุ่ม ลุงมีสัก20ไร่ไหม โอ้ย ไม่มีหรอก ลุงมีแค่18 โอ้ไม่พอ อะไรอย่างเงี้ย ไปต่างจังหวัด เขาจะบอกเป็นไร่ เพราะว่าดูแล้วเป็นพื้นที่อาณาบริเวณใหญ่ๆ นะครับ ก็จะดูง่ายๆ ตรงนี้นะ จากตรงนี้ถึงตรงนี้นะ มันแปลงมันของลุงนะ อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ใน1ไร่ที่พื้นที่เริ่มขยับเข้าใกล้ตัวเมืองมากขึ้น เขาก็จะเรียก คือพอพื้นที่อยู่ใกล้ตัวเมือง มันไม่ใช่พื้นที่การเกษตรละ มันกลายเป็นพื้นที่อยู่อาศัย พอเป็นพื้นที่อยู่อาศัย ราคาพื้นที่มันก็จะแพงขึ้น พอราคาพื้นที่มันแพงขึ้น มันก็ต้องย่อยส่วนลงมากขึ้น ทีนี้พอย่อยส่วนลงมากขึ้นเนี่ย เขาจะย่อยยังไง เอาย่อยแรกก่อน 1ไร่เท่ากับ400ตารางวา แบ่งที่พื้นที่1ไร่ออกเป็น400ส่วน 1ส่วนในนั้นเรียก1ตารางวา โอเคไหม นี่คือจากไร่มาตารางวาเลยนะครับหน่วยที่เขาใช้กัน หรือแต่ก่อนก็ยังมี1ไร่เท่ากับ4งาน พื้นที่ที่มันย่อยก็มานิดนึงเอ้ยขอซื้อที่สัก2งานที่คือครึ่งไร่อะไรอย่างเงี้ย ที่มันแพงไงซื้อเพื่ออยู่อาศัย เฮ้ยขอซื้อสัก1งานคือแบ่งที่ออกเป็น4ส่วน โอเคไหม1ไร่เท่ากับ400ตารางวา ตารางวาแล้วก็จะได้ยินเนาะพวกซื้อบ้านซื้อบ้านที่เป็นที่ดินน่ะแต่เมื่อไหร่มันเป็นตารางเมตร1ไร่เท่ากับ400ตารางวาเท่ากับ4งานเท่ากับ 1,600 ตารางเมตร ถ้ามันลงตารางเมตรปุ๊บมันจะเป็นพื้นที่ที่แพงที่สุด สิ่งที่คุณจะเห็นหน่วยเป็นตารางเมตรคือ เขาขายอะไรกัน เขาขายคอนโด คอนโดห้องชุดเป็นตารางเมตร บ้านจัดสรร เห็นไหมนี่คือหน่วยที่แพงที่สุดถ้าเขาใช้หน่วยนี้แสดงว่าคุณอยู่ในพื้นที่ที่แพงที่สุดในสเกลของหน่วยวัดแล้ว นะครับ โอเคไหมเขาขายกันเป็นตารางเมตร ตารางเมตรละล้าน อะไรอย่างเงี้ย โอเคไหมนี่คือที่มาของมันนะครับเขาแบ่งกันเป็นอย่างนี้เพราะว่ามันจะได้ดูได้ง่ายๆคุณลองมาขายคอนโดเป็นไร่ดิ เชี่ยห้องนึงมันมีต้อง100 ล้านแน่นอน <laughs> ใช่ไหม ตึกแถวสาทรชั้น4พื้นที่1ไร่ครับห้องพี่โอ้โห มึงโคตรรวยเลยนั่นน่ะ ใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็น ตารางเมตร ตารางกิโลเมตร ใช้เป็น พื้นที่ ที่แบบ ใหญ่มาก โอเคไหมพื้นที่ที่ใหญ่มากตารางกิโลเมตร ตารางกิโลเมตรคือเอากิโลเมตรคูณกิโลเมตร ก็คือตารางกิโลเมตร ประมาณนั้นนะครับก็แล้วแต่ก็จะเป็นตารางกิโลเมตรเนี่ยก็จะแบ่งกันเป็นจังหวัดแล้ว พื้นที่กี่ตารางกิโลเมตรจังหวัดนี้จังหวัดนี้ ใหญ่มากใหญ่กว่าไร่อีกมันจะได้ดูง่ายๆนะครับย่อยๆลงมา อ่ะนี่ก็คือ ความหมายของ หน่วยวัดพวกนี้นะครับ ทีนี้ผมก็แยกออกมา จากพจนานุกรมปุ๊บ1ไร่เท่ากับ4งาน1ไร่เท่ากับ400ตารางวา1ไร่เท่ากับ 1,600 ตารางเมตรนะครับสำหรับคนที่อาจจะยังไม่คล่องแคล่วหรือเฮ้ย กลับมา refresh กันหน่อย พื้นที่เท่ากับกว้างคูณยาวนะครับ1วาเท่ากับ2เมตร หลายคนไม่รู้เว้ย1วาเท่าไหร่1วามีค่า2เมตร1ตารางวาล่ะเอาวาคูณวาเท่ากับ4ตารางเมตร โอเคไหม2 เมตรคูณ2 เมตรก็เป็น4ตารางเมตร แล้วถ้ามีที่100ตารางวาล่ะ ก็400ตารางเมตร โอเคไหมครับ นี่คือบางคนก็จะสงสัยเรื่องวาเรื่องเมตรอะไรอย่างเงี้ยแต่คนไม่สงสัยก็มีเยอะแยะไปนะผมก็แค่มาเล่าให้ดู ว่าเฮ้ย มันตามหลักของพื้นที่เนี่ยเราใช้กว้างคูณยาวเนี่ย เรามีหน่วยเราใช้หน่วยอะไรกันบ้างในประเทศนี้ถ้าเราจะทำสวนทำไร่เขาคุยกัน1ไร่มันคือเท่าไหร่วะไซส์ประมาณไหนวะ1ไร่เฮ้ย1ตารางวามันแค่ไหนวะ1ตารางเมตรอ๋อเอาตลับเมตรดึง1เมตรคูณ1เมตรอ๋อพื้นที่นี่แหละ1ตารางเมตรเอ๊ที่บ้านเรา จะปลูกเราจะทำสวนหลังบ้านหลังบ้านเรามีพื้นที่กี่ตารางเมตรวะลองวัดดูสิอ๋อพอวัดได้ปุ๊บเราก็กะสเกลได้ที่ตรงนี้เราจะวางนี่นะเฮ้ยเราต้องซื้ออิฐซื้อปูนอะไรมาวางเท่าไหร่เป็นพื้นที่เท่าไหร่เราก็เอาไปคิดได้ครับ จากความรู้ง่ายๆอย่างเงี้ยก็แบ่งโซนเขียนแบบไปคุณจะเติมตารางสันตรงไหนจะปลูกสวนปลูกผักปลูกไม้ดอกใช้พื้นที่กี่ตารางเมตร หรือคุณจะเทปูน คุณก็ต้องใช้หน่วยพวกนี้แหละครับเป็นหน่วยเบื้องต้นเลยในการที่คุณจะไปคุยกับช่างหรือคุณจะเป็นช่างที่ทำเองนะครับคุณก็ต้องคำนวณมันได้นะนี่คือวิธีการคำนวณพื้นที่เบื้องต้นเพราะว่าในการทำสวนทำไร่เนี่ยพื้นที่เป็นเรื่องสำคัญ นะครับเพราะว่าเราจะวางตรงไหนไว้ตรงไหนเท่าไหร่พื้นที่ตรงนี้เราต้องการพื้นที่100ตารางเมตรเนี่ยมันใหญ่แค่ไหนหรือเรามีพื้นที่50ตารางวาเนี่ยมันแค่ไหน เราจะได้วางแผนได้ถูกนะครับโอเคไหมเราต้อง ใช้คณิตศาสตร์เข้ามาช่วยในการทำงานมันจะง่ายขึ้นง่ายกว่ากะเอาบางทีคุยกับอีกคนหนึ่งคุยไม่รู้เรื่อง นะครับคุยกันด้วยตัวเลขมันจะง่ายกว่าโอเคก่อนที่เราจะไป ชมส่วนต่อไปไปพักชมโฆษณาก่อนครับ โฆษณาวันนี้เรามีอะไรมา ค่อนข้างไกลตัวมากฮะ <laughs> เราขายทุกอย่างฮะเราขายทุกอย่างที่เราอยากขายครับ ซองซิปโป้ สำหรับคนที่มีไฟแช็กซิปโป้ ไฟแช็กอเมริกาไฟแช็กน้ำมันของซิปโป้ มีแล้วไม่รู้จะหาซื้อซองที่ไหนหรืออยากได้ซองไม่รู้จะไปที่ไหนดีหรือว่ามันมีซองด้วยเหรอหรือจะซื้อฝากคุณพ่อซื้อฝากเพื่อนเป็นของฝากที่ดีเฮ้ยเห็นมัน ใช้ไฟแช็กป้องแป้งป้องแป้งนี่หว่าวันเกิดมันซื้อฝากมันหน่อยเว้ย นี่ก็คือซองหนังซิปโป้ราคา 1,050 บาทนะครับซองหนังนี้มันจะมีทั้งสีดำ แล้วก็สีน้ำตาลแต่ตอนนี้ผมเอามาโชว์อย่างเดียวเนาะเพราะว่ามันอยู่ที่สต็อกนะครับส่วนที่หน้าร้านก็จะมีสีดำและสีน้ำตาลจะมีรุ่นที่เป็นเป๊กกระดุมแล้วก็เป็นคลิปตัวนี้เป็นคลิปหนีบคลิปเหน็บ นะครับให้คุณเลือก ซองหนังแท้ Made in USA งาน handmade นะครับขายดีไหม ขายเรื่อยๆต้องตอบอย่างนี้ไฟขายไฟแช็กดีกว่า ขายน้ำมันนะขายดีเพราะว่าคนซื้อไปใช้ไฟแช็กก็ขายดีลำดับ2คือคนอยากมีเฮ้ยมึงมีซื้อฝากซื้ออันดิ แล้วก็ขายซองนี่ก็ดีเป็นอันดับ3นะครับบางคนก็ซื้อไฟแช็กซื้อซองเลยทีนี้ถ้าลูกค้าสนใจไฟแช็กก็สอบถามเข้ามาได้นะที่หน้าร้านเราก็มีสนใจก็ลองมาดูได้ราคา 1,050 บาทนะครับเหมือนเดิมค่าส่งลงทะเบียน30ค่าส่ง EMS 50 บาทจะสั่งกี่อันก็เก็บค่าส่งเท่านี้แหละครับผมไปกันต่อฮะ พอเราคำนวณพื้นที่เสร็จแล้ว สิ่งที่ผมทำหลังจากนี้ก็คือ มันมีขิงอยู่ต้นหนึ่งฮะ ผมจะแบ่งขิงละ ไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะแต่ละเรื่องแต่ละราวนะฟังไปเรื่อยนะ ผมได้ขิงมา ขิงแก่จากตลาดเหลือกินเหลือใช้ละวิธีจัดการกับขิงทำไงรู้ไหมถ้าเราอยากจะปลูกมัน วิธีที่คุณไม่ต้องทำอะไรง่ายๆไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องคิดอะไรใดๆทั้งสิ้นวางมันไว้หลังตู้เย็นนะ วางมันไว้นะ สักพักหน่อมันจะขึ้นคุณเห็นหน่อไหมหน่อขาวๆเนี่ยมันจะเริ่มแตกเริ่มแตกมาคือ เอ้ย มึงไม่กินข้าก็เอาข้าไปลงดินทันทีดีวะปล่อยข้าอยู่กลางอากาศแล้วข้าก็แตกหน่อเพื่อมากินเพื่อเพิ่มพื้นที่แล้วมันจะออกใบขึ้นมาแล้วมันต้องการสารอาหารเพิ่ม แต่ถ้าอยากให้มันแตกหน่อเร็วกว่านี้แช่ตู้เย็นเอาไว้ แบบขี้เกียจเลยนะแช่ตู้เย็นเอาไว้ เฮ้ยแต่ถ้าอยากให้หน่อเฮ้ยให้หน่อมันออกสักแป๊บก่อนแล้วค่อยไปลงดิน เอาน้ำพรมเข้าไว้ เอาน้ำพรมให้มันชื้นๆให้มันแช่ตู้เย็นเข้าไว้มันจะเริ่มแตกหน่อเพราะว่าเฮ้ยไหนๆเองก็ไม่เอาข้าไปกินละเอาข้าไปปลูกแล้วกัน วิธีเราจะหั่นขิงนะครับ เราต้องมีมีดก่อน นะแล้วเราต้องมีสไตล์ด้วยเราหั่นขิงเราก็ต้องหั่นบนเขียงใช่ไหม เพราะเราซื้อมันมาเป็นอาหารแต่มันเหลือเราก็ต้องให้เกียรติมันหน่อย เราต้องให้เกียรติมันนิดนึงเราก็ต้องอ่ะมา ไหนๆมันก็มาละลงเขียงแล้วกัน มีดสับไปมีดที่ผมใช้เนี่ยเป็นมีดยี่ห้อไก่ KAI ของญี่ปุ่นนะครับเป็นมีด stainless steel high carbon อ๋อลับคมดีไปซื้อได้ที่ร้านยี่ห้อนี้โคตรดีเลยคมใช้ได้ ใช้งานได้ดีนะครับสนใจไปดูได้แล้วจะชอบมัน หั่นขิงเป็นท่อนๆหั่นตรงแง่งมันอะหั่นแยกเลยแยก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 เป็นส่วนอย่างนี้เลย นะครับ เห็นไหมเหมือนแยกแขนแยกขามันอะแล้วเดี๋ยวมันจะไปแตกเดี๋ยวไอหน่อเนี่ยมันจะแตกขึ้นมาเป็นใบ ส่วนไอผิวข้างในเนี่ยจะเป็นอาหารของมันแล้วเดี๋ยวมันก็จะออกหน่อมาใหม่เพราะมันต้องใช้อาหารในการสร้างใบขึ้นไปเพื่อรับแดด นะครับเดี๋ยวคุณถ้าสนใจในการปลูกขิงลองปลูกดูแล้วจะเข้าใจมันสักพักหัวตรงนี้มันก็จะฝ่อลงแล้วเดี๋ยวมันก็จะใหญ่ขึ้น ตอนแรกมันเป็นหานก่อนแล้วเดี๋ยวมันก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น พอหั่นมาเสร็จทำไงต่อฮะ นี่หน่อนี่คือหน่อของมันนะครับมันเริ่มขึ้นละมันก็ ระหว่างนี้ถ้าผมยังไม่ขี้เกียจผมก็จะให้มันออกหน่อมากกว่านี้ก่อนหรือถ้าผมขี้เกียจแล้วผมก็จะเอาไปลงกระถางเลยนะครับเพราะช่วงนี้หน้าฝนไม่มีปัญหา ฝนชุ่มความชื้นจะสูงตลอด เก็บลงถุงฮะ มีถุงซักใบถุงมือสอง ถุงที่เหลือจากการที่เราซื้อลูกชิ้นซื้ออะไรมาเราเก็บไว้ไอ้ถุงพวกนี้มันเอาไปทำถุงขยะได้เอามาใส่ของได้ด้วยไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้ออย่างอื่นฮะ พอใส่ถุงปั๊บเอาน้ำพรมหน่อยเอาฟอกกี้ฉีดก็ได้ให้มันชื้นๆมัดปากถุงเลยฮะ แล้วก็ยัดมันไว้ในตู้เย็นอยากจะเอาไปปลูกเมื่อไหร่ก็ดึงมันออกมา เท่านั้นเองฮะหลังจากนี้หน่อมันจะโตเร็วขึ้นเพราะความชื้นมันสูงมากขึ้น แบบแรกเราทิ้งไว้ตามยถากรรมมันก็แตกตัวออกมาแล้วครับทีนี้เราช่วยมันให้มันโตเร็วยิ่งขึ้น แล้วก็มัดมันไว้แล้วเดี๋ยววันไหนเราไปปลูกขิงแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำ part ต่อไปมาให้ดูกันนะครับ วันนี้ก็ได้สาระความรู้เท่าที่ดูน้อยมาก <laughs> นะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ